สวัสดีค่ะกิ่งนะคะเจ้าของแบรนด์ เค เค แม่หมออารมณ์ติดนะคะ วันนี้กิ่งจะมาแนะนำสบู่คู่โลชั่นนะคะ ตัวนี้เลยสองสองตัวนี้เดี๋ยวกิ่งแนะนำตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็นสบู่สำหรับผิวกายนะคะ ตัวนี้พิเศษมากแบรนด์เดียวที่ทำได้ เพราะว่าเป็นสมุนไพรล้วนๆเลย ขาวขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ถ้าไม่ขาวเอาไปปาหัวสุนัขข้างบ้านได้เลยนะคะ กิ่งรับประกันได้เลยว่าขาวจริง ถ้าภายใน สาม วันไม่ขาวนะคะ ส่งคืนได้เลยนะคะ ซื้อที่ไหนส่งคืนที่นั่นเลยนะคะ แต่ว่าจะต้องฟอกที่แขนข้างเดียวก่อนนะคะ เนื่องจากว่าถ้าฟอกสองข้างเนี่ยเราจะชินกับสีผิวเราเราจะไม่รู้สึกว่าผิวเราขาวขึ้น ให้ฟอกเพียงแค่ข้างเดียวนะคะ ห้า นาทีแล้วก็ล้างออกแล้วก็ลองเทียบกันดูได้เลยนะคะ แต่ถ้าอยากขาวขึ้นเร็วกว่านั้น สวยขึ้นเร็วกว่านั้นตัวนี้เลยนะคะ โลชั่นตัวนี้เป็นโลชั่นผสมหัวเชื้อผิวขาว แล้วก็วิตามินเข้มข้นอีกทั้งยังมีกันแดดด้วยนะคะ ตัวนี้ใช้กลางวันก็พอนะคะ กลางคืนไม่ต้องใช้เพราะว่ามันเปลืองนะคะ ตัวนี้ใช้นิดเดียวแล้วก็ลูบที่แขนลูบทั่วตัวเลยนะคะ ป้องกันแสงแดดอีกทั้งจะทำให้ผิวคุณค่อยๆขาวขึ้นใสขึ้นนะคะ ตัวนี้ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สองตัวรวมกัน รวมทั้งค่าส่งด้วยจะเป็น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ไม่แพงเลยสำหรับความขาวแล้วก็ความสวยที่คุณจะได้รับนะคะ เพื่อความขาวเพื่อความสวยแค่นี้ไม่แพงเลยนะคะรับประกันความพอใจยินดีคืนเงินใน เจ็ด วันนะคะ ขอให้คุณมีความสุขกับการใช้สบู่คู่โลชั่น เค เค แม่หมออารมณ์ติดนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย